สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีครับ
วันนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมจะมาทำปาท่องโก๋กันนะคะ
ใช่แล้ว
นี่เราได้แป้งปาท่องโก๋มาจากลุงที่ขายปาท่องโก๋ข้างร้านแม่เรานะ
ใช่แล้วครับ
นี่เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าปาท่องโก๋ของน้องโก๊ะกับพี่แอมเนี่ยจะทำสำเร็จหรือเปล่า
ได้แล้ว
มาทำกันเลย ต้องโรยแป้งมันลงไปก่อน โรยไปเยอะๆเลยครับน้องโก๊ะ
หิมะ
หิมะ นี่แป้งปาท่องโก๋ มันยืดมากเลยอ่ะ เหมือนสลามเลยอ่ะน้องโก๊ะ
ใช่
ทั้งยืดทั้งเหนียว
โอ้
กลิ่นมันเหมือนอะไรน้องโก๊ะ
กลิ่นมันเหมือนไอ้อันนั้นอะแป้งโรตีที่เขาเอามาทำอะ
แป้งโรตีสายไหมน่ะเหรอ
ใช่
โอ้
ยังเหมือนเลย
โอเค โรยแป้งก่อนชึบชึบ มาน้องโก๊ะมาแบ่งแป้งกัน
โอเคครับ
นี่ ติดมือ แล้วก็เอานี้ ไปบี้บี้บดบด
บดบดบี้บี้
โอเค แล้วก็หั่น แบบนี้ มาจับคู่ปาท่องโก๋กันครับนะโก๊ะ นี่เอาผู้การจุ่มน้ำ แตะนิดเดียวอันนั้นก็ ปึ๊บนี่เหมือนตัวเค โอเค ที่หนึ่งผ่านไป ที่สองนิดเดียว ติดจิ๊บ โอเค
ว้าว
โอ้โหได้กี่คู่เนี่ยน้องโก๊ะ
จะอยู่พี่แอม
มาจุดแก๊สกัน เอาน้องโก๊ะถือก่อน น้องๆ หนูๆ ตัวเล็กๆ อย่าเล่นไฟกันนะคะ เพราะว่ามันอันตราย แต่ไม่ต้องห่วงพี่แอมนะ เพราะว่ามีผู้ปกครองคอยดูแลอยู่
ใช่
ปาท่องโก๋เราอยู่ไหนเนี่ยนะโก๊ะ นี่
เขาพลเลย
ขาวโพลนเลยอ่ะ <laughs> โอเคน้ำมันได้ที่แล้วมาเริ่มทอดกัน สามตัวก่อน อุ้ยมันฟูแล้ว อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวว้าว
มามามา
เฮ้ยอันนี้เป็นตัวเค
เฮ้ยเค เค
โอ้
ไม่มี
นี่น้องโก้ได้ที่แล้วครับ
ว้าว
ไปเด็ดน้ำมันตรงนี้ นี่ตัวเค ท่าทางจะกรอบนะเนี่ยน้องโก้
ใช่
ลวก <laughs> เริ่มกันต่อ นี่อันนี้เป็นตัววาย <laughs> โอ้มาแล้วมาแล้ว
พี่แอมขอลองหน่อย
น้องโก้ต้องระวังด้วยนะครับ <laughs> เฮ้ยอันนี้ตัวเค โอ้ มันต้องน่าอร่อยแน่ๆเลย
ตบเบาๆหน่อยพี่แอมเดี๋ยวแป้งจะเข้า
อ๋อโอเคครับ โอเคน่าจะได้แล้วล่ะ นี่มันหอมมากเลยอะนะโกะ
ใช่
เฮ้ยอันนี้เป็นตัวเค ใส่ป้าย แชว แชว
แว
แช
ว
ว
ฟูฟ้าอลังงานการ
พูว่าพูว่า นี่เพื่อนๆต่อไปเรามีแบบนะเดี๋ยวเราจะมาใช้แบบนะคะกดเข้าไปให้เป็นรูปนะให้มันเป็นรูป <laughs> ให้เป็นรูปอ่ะหันเลย
ตรงนี้ใช่ไหม
หันตรงนี้แหละ ทีนั้นก็เดี๋ยวพี่ดูปาตั้งโกก่อนไหนที่คีบ จะเก็บเอาได้ เอ๊ะมันพอง เอ๊ะไม่ <laughs> ไม่เป็นไรอุ้ยอันนี้มันมีอันเดียว
พี่แอม
ครับ
มันเหมือนเส้นเฟรนช์ฟราย
เออเหมือนเป็นไฟเลยอันนี้ ชึบ โอ้ เป็นไรน้องโกะ
อยากกินน่าน้ำลายไหล
มือกดก่อน ชึบชึบ
คนอินเดีย
นี่ ใส่แป้งไม่ใช่ครับน้องโกะ ใส่แป้งแล้วก็บด นี่บดให้มันเป็นแผ่นใหญ่ๆ
เอรกิเอรกิ
นี่คลุกไปเลย มานี่เอาไว้ตรงนี้นะ ไว้ตรงนี้
ตรงกลาง
ตรงนี้ก่อน จึ๊บ กดไว้ แล้วก็มากดใส่แม่แบบ
ใช่
เอ้ยสไก่ปูก็ <laughs> ได้ เกือบใส่แป้ง ต่อไปเป็นรูปบ้าน
อันนี้เป็นชมพู่หรืออ๋อผีเสื้อ
กบแป้ง ผีเสื้อ
ที่แรกน้องโกเห็นเป็นรูปอะไรรู้ไหมพี่แอม
อะไรครับ
รูปแอปเปิล
แอปเปิล อ่ะไว้ตรงนี้เลย ปึ๊บ
โอเค
น้องโก้กดไว้เดี๋ยวพี่จะลอกออก เฮ้น้องโก้ อู้มันยืดมาก อ้าว
เอ้า
อ้าว
อ้าว
หมีหัวขาด
<laughs> หัวขาด
หมีหัวขาด อ้าว นี่ต่อไปเป็นบ้าน บ้าน ได้อยู่บ้าน ต่อไปผีเสื้อ ผีเสื้อไม่ออก ผีเสื้อไม่ออก ออกไปสิ
ออกสักที
ผีเสื้อมีขายาว ต่อไปเป็นรูปเรือ ขอแป้งออกข้างหน่อยจึ๊บ สำเร็จไหม
สำเร็จ สำเร็จ
หันออกนะ มันก็ดูเป็นเรือนิดนึงอ่ะแต่
พี่แอมครับน้องโก้ขอปั้นเป็นจิ้งจกหน่อยได้ไหม
อ๋อได้ครับ โอ้โหหั่นแป้งเยอะจังน้องโก้
แค่นี้ใช่ไหม
ขาขี้เกียม เจ็บ โอ้
เหมือนจิ้งจกแหละสีก็เหมือนอะ
แต่
โอเคเสร็จแล้วขี้เกียจพี่แอม
โอเคโรยงาสักหน่อยเนาะ
ครับ กดด้วยนะ
กดไปทอดขี้เกียม
ใช่
ขี้เกียมปาท่องโก๋
ขี้เกียจขี้เกียจลุกมาลุกมาไปเลยไป
มันจะเป็นขี้เกียมให้เราบ่เนาะ
ไม่รู้เนาะ
เราค่อยๆลอยขึ้นมาแล้ว เอ๊ะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอันนี้ขา นี่ตัว
เฮ้ยขาหลุด
ขาหายครั้งหนึ่งค่ะ
ขาหลุด
ได้อยู่นะน้องโกะ
ขาหลุด
โอ้
โอ้
พลิกพลิกพลิกนี่ อ๋อ นี่ขาอยู่นี่ นี่ครบแล้วสี่ขา
ทำไมทีแรกมันอยู่อย่างนี้แต่ทำไมพอทอดแล้วมันอยู่อย่างนี้
ทอดแล้วเปลี่ยนรูป เด้อ ขี้เกียจทอด ไปเอาลงไปสองเลย
อะไรเนี่ย
นี่รูปอะไรอ่ะเฮ้ยเหมือนเป็ดเลย
เฮ้ย เฮ้ยมันพองอ่ะเฮ้ยเหมือนเป็ด
เหมือนเป็ดเลยอ่ะ เฮ้ยเหมือนเป็ดเลย
พี่แอมงานที่เรากดไว้มันลอยหายหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยรูปอะไร เออมันออกไปหมดเลยอ่ะ โอ้เราทอดไปเยอะเลยครับน้องโก้ นี่เพื่อนๆทำเสร็จแล้วนะ โอ้ <laughs> อะไร
นี่มันก็ขับหน้าพี่แอมอ่ะ
โอ้ยน้องโก้อย่าว่าแต่พี่แอมเลยดูน้องโก้สิเต็มหัวเลยเนี่ย <laughs> กว่าจะได้กินเนี่ยนะน้องโก้ มา
กินกัน
รับประทานกัน กินแบบเปล่าๆก่อน เปล่าๆไม่กินก็จะไปจิ้ม เหมือนปาท่องโก๋จริงเลย
ลองใส่นมบ้าง
เอา อ่ะจิ้มกับนม ปาท่องโก๋ของแท้
อร่อยคูณสอง เกือบฟันหัก
อร่อยคูณสอง <laughs> อันนั้นก็กินที่เกี๊ยมน้องโก้สิ ที่เกี๊ยม <laughs> ที่เกี๊ยมขาหัก ที่เกี๊ยมขาหัก อุ้ยเป็นไงเป็นไง
นุ่มนุ่ม
นุ่ม
มึงอะนุ่ม ตรงที่มันพอง
ของพี่แอมจะกินเป็นเรือใบนะครับนี่เรือใบ <laughs> จุ่มแล้วก็ อร่อย นี่รูปอะไรก็ไม่รู้ ได้มาเป็นแบบนี้เลย ว้าว รสชาติแบบปาท่องโก๋ของจริงใช่ไหมครับน้องโก้
ใช่แหละ
อันเล็กๆมันจะแข็งๆ อันนี้ เป็นแบบนี้เลยอะ <laughs>
นี่ตัวใหญ่ ใหญ่มาก
ตัวใหญ่อะอร่อย เป็นไงคะน้องโก๊ะปาท่องโก๋จิ๋ว
อร่อยมากเลยครับพี่แอมอันน้อยอ่ะจะกรอบอันใหญ่น่ะจะนุ่ม
อันเล็กๆมันจะแข็งใช่ไหมแข็งๆกรอบๆส่วนอันใหญ่ก็กรอบนอกนุ่มใน โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมต้องลาไปก่อนเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องโก๊ะ <laughs> เป็นกำลังใจให้น้องโก๊ะกับพี่แอมด้วยนะคะแล้วมาเล่นกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย <laughs> ล่วงหมดเลย